กินน้ำแล้วมันสดชื่นใช่ไหมคะ โอ้
ไอติมหรือเปล่าวะ
ร้อนมากๆเลยวันนี้39องศาใช่ไหมคะ
จริงหรือเปล่าวะ
โซริเอ๊ะโซริลูกหันมายิ้มนี่ จ๊ะเอ๋ จ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บาย